จบหรือยัง ยังไม่จบว่าแล้วมันต้องมี อันเนื่องมาจากคุณปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรี โพสต์ว่าได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับโน้ตอุดมแต้พานิชในข้อหาความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ล่าสุดนี่ มติชนออกมติชนเข้าไปได้โพสต์ของคุณวิโรจน์มาไง เนี่ยน้องไบรท์
เขาบอกเลยถ้ามีการแจ้งมาตรา 112 กับคุณโน้ตอุดมจริง ผมว่ามันไปกันใหญ่ละ และการกระทำครั้งนี้เป็น
วิโรจน์ลักขณาอดิศรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นการแจ้งจริงๆ 112 เนี่ยไปกันใหญ่แล้ว และการกระทำครั้งนี้มันเป็นประจักษ์หลักฐานที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า 112 มันมีปัญหาจริงๆ เพราะพฤติกรรมลักษณะนี้เข้าข่ายเป็นการใช้ความเห็นต่าง ซึ่งมันเป็นปกติของทุกสังคมที่จะมีความแตกต่างหลากหลาย เอาไปโยงใยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือในการตอบโต้เอาคืนคนที่เห็นต่าง ซึ่งก็ไม่ใช่ใคร ประชาชนคนไทยด้วยกันทั้งนั้น พฤติกรรมการใช้มาตรา 112 เป็นเครื่องมือเช่นนี้ผมยืนยันว่าไม่เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนเลย แทนที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยในชาติ กลับต้องถูกเอามาวางไว้ท่ามกลางความขัดแย้ง และถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายล้างระหว่างคนไทยด้วยกันเอง ถ้าประสงค์ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่ทำแบบนี้
อ้าว ท่านผู้ชม คิดว่ายังไม่จบหรอก แต่พอไปแจ้งความเป็นทางการแล้วเนี่ยมันจริงจังแล้วล่ะ ถูกไหมต้องไป
ค่ะ
ขณะที่คุณเดชาก็แนะนำว่าแจ้งกลับ
หมิ่นประมาท
แต่เป็นการพูดก่อนที่จะรู้ว่ามีกรณีไปแจ้งกรณี 112 อ่ะเรื่องมันก็ลุกลามแล้วก็ร้อนแรงพอสมควรแต่ฟังดู
112 ค่ะ
ไอ้คุณอุดมมีอะไรเพิ่มเติมไหมเปิดดูสักนิดสิ ยังจะปั่นอีกไหมเนี่ยโดนแจ้งความแล้วแล้วไม่ใช่แค่สนธิยาสวัสดีนะ
คุณเอ๋ปารีณา 110
คุณสนธิยาแค่ขอให้ตำรวจนครบาลได้ตรวจสอบ
ตรวจสอบสิ่ง
ตรวจแล้วพบไม่พบตำรวจจะเป็นคนบอก
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยแจ้งความแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ไหนพี่ดูนี้นิดนึง
เมื่อคืนนี้
อาจจะได้จบตรงนี้ละ ดูสิ ทุกอย่างนิ่งอยู่นะ ทุกอย่างนิ่งอยู่ บางท่านบอกจะเลิกดู Netflix เพราะเนี่ย ไม่แชร์ ขวดตัวตัด ฮะอ๋อไม่ใช่เรื่องนี้ใช่ไหมNetflix หรือยังไง หลายท่านแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีพลตำรวจโทเรวัตว่ามีความดุเดือดลักษณะที่ดูจะรุนแรง ถึงคุณอุดม
อืม
อันนี้หลายท่านแสดงความเห็นมา อันที่เท่าที่ดูนี่ยังไม่จบเลยเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าหมดเวลาตรงนี้ 10:08 น.ขอบคุณผู้สนับสนุนและเดี๋ยวน้องไบร์ทจะร้องเพลงจบรายการ ซึ่งอันนี้ต้องถือเป็นท่าทีล่าสุดของนายอุดมแต้พานิช
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะอะไรก็ตามที ยังไง ขอบคุณหรือยัง
ผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันค่ะ วันนี้เป็นขนมปังโฮลวีตผสมธัญพืชโฮลวีตไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ
ผมเป็นคนบอกว่ายังอยากจะกินอันนี้ต่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอบคุณมากที่สนับสนุนและท่านผู้ชมกรุณาสนับสนุน ถ้าเข้าร้านสะดวกซื้อ ถ้ามองไม่เห็นช่วยหาสักนิดหนึ่ง ช่วยค้นหาสักนิดหนึ่งและอุดหนุนผู้สนับสนุนรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอเขาอร่อยจริงหอมกรุ่นจากเตาทุกวันเลย และน้องไบร์ทมันได้เวลาแล้ว
ค่ะ ลองมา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 โจะพรึมพรึมลองมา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 โจะพรึมพรึมมากัน3คนครับซอยเหมือนกับนักเลงรูปไม่หล่อแต่มีทรงนั่นก็เรื่องเจงด่ากูนักเหรอขัดใจนักเหรอมึงไม่ชอบกูเฮ้ยกูก็ไม่ชอบตัวเองลองมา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 โจะพรึมพรึมลองมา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 โจะพรึมพรึมกูอยู่เหนือโลกลิฟเอากูไปลง ให้สูเบอร์แล้วบอให้สูเบอร์แล้วบอ ลองมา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 โจะพรึมพรึมลองมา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 โจะพรึมพรึมมาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึงให้สูเบอร์แล้วบอให้สูเบอร์แล้วบอ
ว่าไปสิ
พี่ยุ้ยไม่เอามั่งเหรอคะ
ไม่พี่ร้องไม่ได้
ความบ้าของกูมากกว่าคอเลสเตอรอลกูมันของปลอมที่เหมือนกว่า original กูมันเน็ตไอดอลกูมันเป็นไวรัลไม่ต้องแปลกใจกูเพิ่งออกจาก hospital
ออกจากโรงพยาบาล
ทำกูเซ็งจริงสาวๆปัดขวาชอบเข้ามาทักทำกูเซ็งจริงมีแต่ยอดไลค์มีแต่สับตะไคร้แถมกดกระดิ่งมาโหนกูทีกูเป็นเหมือนแหล่งกำเนิดแสงกูไม่หวงแหนช่วยเอากูไปแขวน
หมายความว่าใครหิวแสงให้เข้าไปเลยเหรอ มาโหนเหรอ อ่ะร้องไปเอาร้องแบบทำนองสิน้องอย่าเอาไปเป็นภาษามันพูดสิ
ค่ะ กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติหน้าบ้านกูมันว่างช่วยเอาทัวร์มาลงทีอยากมีดราม่าเชิญโหนกระแสมาดีให้สูเบอร์แล้วบอให้สูเบอร์แล้วบอ หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูหมีหมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอล
กลัวผิดมาก กลัวผิดมาก
หมอหมอหมอขอญาตลุกไปฉี่ลองมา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 โจะผึมพรึมลองมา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 โจะผึมพรึม
ไม่ได้หรอก
ไม่ต้องตามมาทางใครทางมันเลี้ยวมาเอาทางตันพวกกูหลงเชิญมึงด้อยค่าบูลลี่ถมถุยเติมไฟใส่ปุ๋ยกูไม่ถือ กูมันห่วยกว่าที่มึงคิดมึงไม่ได้ครึ่งกูสักนิดยิ่งกว่าปรสิตพวกกูโลกจิต
นี่ด่าตัวเองเลยเหรอ ฮะ เอาต่อสิ
เบาได้ไม่เบาเซาได้ไม่เซาเห่าได้กูเห่าบลูเทาได้ไม่เทาเมาได้ไม่เมาเก่าได้กูเก่าเจ๋ง มึงจะถือมึงจะสามึงจะหมูมึงจะหมาถ้ามึงมีปัญหามึงก็หนักไปกูไม่ถือกูไม่สากูมันเบอร์กูบ้ากูไม่มีค่าอะไร ลองมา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 โจะพึมพึมลองมา
คือ
ลองมาลองมาโจะพึมพึม
ฟังดูยังไงก็ไม่ใช่อะไม่เข้าปาก อ่ะพี่ให้โอกาสน้องฟังอีกครั้งหนึ่ง ไหนไหน
พอแล้วไหมคะ
ไหนไหนปวดแล้ว ให้โอกาสน้องฟังเปิดดูทำนองเขาเป็นยังไงมา เอาแบบมีซับด้วยได้ไหม
CAT cat แมว motherfucker BAT ค้างคาว motherfucker ANT ant มด motherfucker DOG dog หมา motherfucker
มากันสามคนครับซอยเหมือนกับนักเลงรู้ไหมล่ะแต่มีทรงนั่นก็เรื่องจริงด่ากูนักเหรอขัดใจนักเหรอมึงไม่ชอบกูให้กูก็ไม่ชอบตัวเอง
ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึม
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูบนโลก
ให้สุบละบอให้สุบละบอ
ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึม
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
ให้สุบละบอให้สุบละบอ
ความบ้าของกูมากกว่าคอเลสเตอรอลกูมันของปลอมที่เหมือนกว่า original กูมันเน็ตไอดอลกูมันเป็นไวรัลไม่ต้องแปลกใจกูเพิ่งออกจาก hospital ทำกูเซ็งจริงสับปัดขวาจบเข้ามาทักทำกูเซ็งจริงมีแต่ยาไหลมีสัตว์ตะไคร้ทำกูกระเดงมาหนกูที่กูเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดแสงกูไม่หวงแหนแล้วกูไปแขวน ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึม
ขึ้นภาพคู่จอคืนจอเน็ต
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูบนโลก
ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึม
เดี๋ยวลองไหมคะ
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ
อีหลีบ่นี่
หน้าบ้านกูมันกว้างช่วยเอาทัวร์มาลงทีอยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ
พุ่นน่ะ
หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูมีหมอหมอหมอเอาสบีไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอลหมอหมอหมอผมขออนุญาตลุกไป
นี่ไง
คนจะดูเนื้อ
ฉี่
ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึม
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูบนโลก
ลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึมลองมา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 โจ๊ะปรึมปรึม
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
พอใจหรือยังไม่เรีย หรือเพลียกับกระแส
ที่กลัว
ไวรัล
เศร้าเศร้าเศร้า ไม่ต้องตามมาทางไกลทางมันเลี้ยวมาทางตันพวกกูหลง
นี่มันเป็นอีกท่อนหนึ่งอ่ะ
จะมึงได้กล้าบูลลี่ถมตุ๋ยเติมไฟใส่ปุ๋ยกูไม่ถือกูมันห่วยกว่าที่มึงคิดมึงไม่ได้ขึ้นกูสักนิดจึงกูไปเลยสิพวกกูโลกจีด
มันร้องยาก
เบาได้ไม่เบาเศร้าได้ไม่เศร้าเห่าได้กู้เห่า เท่าได้ไม่เท่าเมาได้ไม่เมาเก่าได้
กูเก๋ามึงจะถือมึงจะสามึงจะหมูมึงจะหมาถ้ามึงมีปัญหามึงก็หนักไปกูไม่ถือกูไม่สากูมันเบลอกูมันบ้ากูไม่มีค่าอะไร
พอใจหรือยังไม่ดี พอใจหรือยังไม่ดี พอใจหรือยังไม่ดี
อ้าว
หรือเพลียกับกระแสไวรัล
ลองมา ลองมา ลองมาลองมาโจ๊ะพึมพรึมลองมาลองมาลองมาโจ๊ะพึมพรึมรอนะรอนะเดี๋ยวหมายเรียกจะไปรอนะรอนะเดี๋ยวหมายเรียกจะไปอย่าลืมอย่าลืม ออกหมายเรียกได้2 ครั้งถ้าไม่มา2 ครั้งมีหมายจับได้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
CAT cat แมว motherfucker BAT ค้างคาว